ไปทางนี้ครับ
ตอนสมัยก่อนตอนเป็นเด็กอะเวลาตรุษจีนปีใหม่แม่จะพาลูกมากรุงเทพมาหาอาม่า
เดี๋ยวเราไปดูเสือขาวกันครับ
พามาเที่ยว
ครับ
เสือ เสือ ถ้ามันจะเดินมาหาเรา
หนึ่งหรือสองครับ แม่ครับแม่ตัวนี้ตัวแม่
ถ่ายไปลูกเหรอ ถ่ายที่ไหนที่ไหนเนี่ย อยากกระโดดมา
กลัวไหมกลัวไหม ไม่กลัวเหรอ
เขาไปดิป้า ไม่โดนหรอกเขาบอกไม่กลัวหรอก
เสือโคร่งขาวสวยนะคะสวยค่ะสวยมาก เอาละลูกโน่ไปแล้ว
ไปลงรถราง
ลงรถรางค่ะเดี๋ยวไปที่ฮิปโปค่ะ
เพราะเดี๋ยวต้องกลับไปที่ร้านอาหาร ไปหน้าฮิปโปลงปุ๊บสั่งเลย
นี่
ฮะ
อะไร
ดูตามัน
ตกใจ
คุณโน่ชอบเสือ พี่ยังไม่กลับนะไม่ใช่ กลับไปหาย่าแล้วนะ
ใหญ่ไหม ไม่เก่ง
โอ้ย มาขามกับมานี่มา เร็ว มาขามมานี่เร็ว ตรงนี้มาขาม ขาม อ้าวอ้าปากอ้าปาก อ้าว อย่าเอามือไปใกล้นะมันเจ็บ เอามานี่มานี่มา นี่อ้าว เอาขาม
ไหนลูกเนี่ย
เยอะเยอะมาดิ อ้าปาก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  มันบ้างไหมมาดิ อ่ะอ้าปากเร็วมาดิ เสียงมัน นะ อ้าปากมาดิอ้าปาก โอ้ฟังรู้เรื่องเยี่ยม มาดิ อ่ะอ้าปากเร็ว อ่ะ ปากหน่อยนะมาดิ มาดิอ้าปาก อันนี้อ้าปากอ้าปาก ระวังนะมัน โคนี่เป็นสัตว์ร้ายนะครับผม ใช่ ฆ่าคนตายมากกว่าจระเข้นะครับผม ใช่ครับเพราะว่าคนอาจจะไม่รู้ว่าฮิปโปเป็นสัตว์แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ กัดจระเข้ตายได้เลย เอาอ้าปากเอา อ๋อ ขอโทษมาดิ เอาออกก่อนมาดิ ครับ ครับ คือดูจากรูปร่างของมันแล้วเนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันเป็นสัตว์ที่ ร้ายอาจจะกลัว ใช่ ฆ่าคนตาย สัตว์ที่ฆ่าคนตายมากกว่าจระเข้ ครับอาปาก ครับ เอาเหรอ อ๋อ เอามาขาม
นี่ฝนทำท่าจะตกแล้วนะแต่เราก็เสร็จแล้วพอดีเนาะ
ใช่จะหมดแล้วหนูต้องไปที่เวทีแล้ว
เอาอ้าปากมาครับ ครับมาขามมา เอา ไปแล้วไปแล้ว ไปหาช่องเจ็ดไป